อากาศโคตรร้อนเลย ดูดิ ดูพระอาทิตย์ โอ้โห สี่สิบกว่าองศา หาอะไรกินแก้ร้อนดี เจอแล้วครับพี่น้อง โอ้โห มะม่วงนะครับ มะม่วง แต่ของใครก็ไม่รู้ดกมากนะครับ ดกมากๆ ดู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  โอ้โห เต็มต้นน่ากิน อย่างนี้ต้องจัดซะแล้วนะครับผม นี่ เอาลูกต่ำๆดีกว่าฮะ แต่มีกระดาษอะไรอยู่ กระดาษอะไรเนี่ย ห้ามเด็ดมะม่วง ปรับห้าล้าน อ้าว จะได้กินไหมเนี่ย อุตส่าห์อยากกิน โคตรร้อนเลย แล้วจะได้กินไหมเนี่ย อ๋อ คิดออกแล้ว ว่าจะกินแบบไหน ถึงจะไม่โดนปรับห้าล้าน งั้นกินแบบนี้ละกัน รู้แล้ว แจ่มไหมครับ นี่เห็นไหม เขาบอกว่าเรา ไม่ให้เราเด็ดใช่ไหม เราก็ไม่เด็ด ห้ามเด็ดมะม่วงไง นี่อุปกรณ์เสริม พกมันด้วยครับ เกลือ นี่ อุปกรณ์เสริม นี่ สดๆจากต้น เปรี้ยว อืม อื้อหือ จิ้มเกลือก็อร่อยแล้ว อื้อหือ เขาบอกว่าห้ามเด็ดใช่ไหม เดี๋ยวปรับห้าล้าน ไม่ได้กินเงินห้าล้านเลยหรอก ดู เนี่ย ดู เราก็ทำแบบนี้ไงก็ไม่ได้เด็ดไง ใช่ไหมล่ะ แจ๋ว